สดชื่นกันไปสองวันติดๆแล้วนะครับสำหรับผลงานของหินวินนิ่งนะบอกเลยไงครับว่าให้เปิดโลกของคุณจะเปลี่ยนไปมีใครลองเปิดใจตามแนวทางของหินวินนิ่งหรือยังครับ แนวทางนะครับที่วางไว้ให้ทั้งสามตัวเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีตัวที่หลุดฟอร์มอย่างโบโรญญาครับแต่สองตัวที่เหลือเนี่ยอย่างปาม่าและก็ฮาก้ามาครบมาหมดมาเต็มนะครับใครเปิดใจตามแนวทางของหินวินนิ่งเนี่ยก็ต้องแสดงความดีใจด้วยแล้วกันสำหรับ เอฟ ซี ที่อยู่หน้าช่องนะครับอยากได้แนวทางนะครับที่ดีกว่านี้ที่ดีกว่าหน้าช่องเนี่ยตามมาเจอกันได้ในครอบครัวเลยครับในครอบครัวของเราเนี่ยก็มีทีมงานบอลคุณภาพนะครับได้คอยคัดสรรตัวเน้นตัวการันตีไว้ให้นอกจากตัวเน้นแล้วยังมีชุดโครงการด้วยนะครับชอบแบบไหนจัดแบบนั้นกันได้เลยนะใครสนใจนะครับปัดขวาแล้วอ่านคำบรรยายใต้รูปโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์เนี่ยผมจะพิมพ์คำบรรยายไว้อย่างชัดเจนอยู่แล้วนะครับหากสงสัยตรงไหนเนี่ยเพิ่มเพื่อนและทักข้อความมาถามได้นะครับบอลรักบอลชอบวันนี้นะครับก็จะหยิบยกศึก ยู ซี แอล มาฝากทุกคนนะนัดนี้นะครับเป็นนัดรอบรองชนะเลิศนัดแรกนะครับอาร์เซนอลครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางฝั่งของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับคู่นี้เนี่ยหลายคนกำลังลังเลนะครับว่าจะไปซ้ายหรือไปขวาดีถ้าหากตัดสินใจไม่ได้ครับวันนี้ผมมีมุมดีๆมาฝากแล้วกันนะคู่นี้ครับผลงานเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับอาร์เซนอลเนี่ยก็มีผลงานในลีกที่ดีเช่นเดียวกันส่วนทางฝั่งของปารีสพวกเขาก็ยังอยู่ในเส้นทางของการลุ้นแชมป์ในลีกของพวกเขาเองเช่นเดียวกันนะครับอาร์เซนอลครับวันนี้เกมรุกมีทั้งมาร์ติเนลลี่บุกโยซากาและก็ทอสซานะครับส่วนทางฝั่งของปารีสก็ไม่น้อยหน้าครับอุสมันเดมเบเล่แบดลีบาโคล่านะครับคาวารัสเคเลียนะครับก็ต้องบอกว่าโอ้โหต่างฝ่ายต่างมีทีเด็ดทีขาดที่ค่อนข้างชัดเจนทีเดียวนะครับแต่ในเรื่องสถิติ head to head ครับมักนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นทางฝั่งของอาร์เซนอลนะครับที่เหนือกว่านะครับเจอปารีสในบ้านนอกบ้านส่วนใหญ่จะเป็นอาร์เซนอลนะครับที่เก็บชัยชนะไปได้ครับวันนี้ในเรื่องของแนวต้านนะครับเปิดมาให้ทางฝั่งของอาร์เซนอลได้เปรียบมองดูแล้วครับวันนี้เนี่ยอาร์เซนอลยังกุมความได้เปรียบอยู่นะครับเพราะว่าพวกเขาได้เล่นในบ้านด้วยนะครับมีกองเชียร์คอยหนุนหลังนะวันนี้ขอเลือกเชียร์ทางฝั่งของอาร์เซนอลดีกว่านะครับไปกันต่อที่คู่ที่สองครับคู่นี้เนี่ยเป็นบอลสวีเดนนะครับมันโมวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางฝั่งของออสเตอร์ครับลีกนี้เนี่ยเปิดลีกมาได้ ห้าหก นัดแล้วนะครับนัดนี้เป็นนัดที่หกของทางฝั่งของมันโมและออสเตอร์เช่นเดียวกันนะครับผลงานที่ผ่านมาครับส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านมันโมครับที่ทำผลงานออกมาได้ดีกว่านะครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนอย่างออสเตอร์นะครับถึงแม้ว่าพวกเขาจะมีผลงานที่ไม่ดีก็ตาม แต่นะครับเวลาที่พวกเขาแพ้เนี่ยแพ้ไม่ค่อยขาดนะครับ หนึ่งศูนย์ เสมอ หนึ่งหนึ่ง แพ้ หนึ่งศูนย์ อะไรแบบนี้เนี่ยมา สองสาม นัดแล้วนะมาเจอกับมอนโม่วันนี้นะครับซึ่งต้องบอกว่ามันโม่เนี่ยได้เปรียบที่เล่นในบ้านอยู่แล้วแหละนะครับแต่วันนี้ในเรื่องของ เอช ดี เค เชิงลึกนะครับที่เปิดมาให้ทางฝั่งของมันโม่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแรงเหลือเกินนะครับสองตุงเนี่ยยังได้แค่ครึ่งนะครับต้องมีตุงสามครับใครที่ไปมันโม่ถึงจะได้เต็มๆนะครับวันนี้นะครับเลยขอเลือกเชียร์ทางฝั่งของทีมเยือนอย่างออตเตอร์ดีกว่าครับเชื่อว่านะครับแพ้แพ้ไม่ขาดอย่างแน่นอนไปกันต่อที่คู่ที่สามนะครับ เอ เอฟ ซี Champions League รอบนี้เป็นรอบรองชนะเลิศนะครับอันฮิรานครับวันนี้จะเจอกับทางฝั่งของอันอารีนะครับคู่นี้จะแข่งกันในสนามกลางนะครับทางฝั่งของอันฮิรานนะครับในนัดล่าสุดเนี่ยเจอกับกวางจู เอฟ ซี นะครับเรียกได้ว่าโอ้โหผลิตสกอร์แบบถล่มทลายนะครับเอาชนะทางฝั่งของกวางจู เอฟ ซี มาถึงเจ็ดประตูต่อศูนย์นะครับส่วนทางฝั่งของอันอารีครับในนัดล่าสุดเนี่ยเจอกับทางฝั่งของบุรีรัมย์นะครับก็เรียกได้ว่าถล่มบุรีรัมย์มาเหมือนกันนะครับสามประตูต่อศูนย์คู่นี้ก็ต้องบอกว่าในเรื่องของเกมรุกครับที่เด็ดที่ขาดเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับในเรื่องของเกรดบอลก็เป็นเกรดบอลที่สูสีกันนะครับแต่วันนี้ครับมองดูในเรื่องของ เอช ดี เค เชิงลึกนะครับเปิดมาให้ทางฝั่งของอันฮีรานนะครับครึ่งช่วงตัวมีการปรับไหลลงถึงสองระดับนะครับไหลลงแบบนี้ไม่ไหลหลอกอย่างแน่นอนนะครับขอเลือกเชียร์นะครับทางฝั่งของอันอารีดีกว่านะครับในวันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสามตัวที่คัดไว้ให้ถูกอกถูกใจบ้างไหมนะครับถ้าถูกอกถูกใจเนี่ยฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากคอมเมนต์ในคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปของหินวินนิ่งนะครับเหมือนเดิมครับชอบจัดขัดสวนกันได้ตลอดสวนผมเนี่ยแล้วเป็นยังไงเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกันนะนะครับขอฝากอีกครั้งนะใครที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมนะครับตามมาเจอกันได้ในครอบครัวครับทางเข้าจะอยู่ที่ใต้โปรไฟล์ใต้โปรไฟล์เนี่ยจะมีทางเข้าอยู่นะผมพิมพ์รายละเอียดไว้อย่างชัดเจนอยู่แล้วนะครับสงสัยไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยเพิ่มเพื่อนทักข้อความมาถามกันได้นะสำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกคนเชียร์บอลกันอย่างมีความสุขและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ